พระราชบัญญัติเครื่องสำอางนะครับ ต่อไปขอเสนอ กรรมาธิการครับท่านจะตั้งวิสามัญหรือจะใช้สามัญนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราขอเรียนเสนอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณาร่าง พระราชบัญญัติเครื่องสำอางฉบับที่พศครับจำนวนทั้งหมด25ท่านครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองถูกต้องนะครับมีท่านสมาชิกได้เสนอให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญจำนวน25ท่านนะครับ ถ้าไม่มีท่านสมาชิก เห็นเป็นอย่างอื่นก็ถือว่าที่ประชุมให้ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ25ท่านดังนั้นนัดสัดส่วนของ คณะรัฐมนตรีนั้น1 ใน 4นะครับไม่เกิน5ท่านครับ เชิญครับ ไม่เกิน6นะครับแต่ท่านได้ตั้งกี่ท่านก็ไม่เกิน6นะครับเชิญเสนอครับจะใช้สิทธิ์ไหมครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณาร่างพระราชบัญญัติเครื่องสำอางฉบับที่พศ ในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีดังต่อไปนี้นะครับ 1. นางสาวสุภาวดีธีรวัฒน์สกุล 2. นายสุพนัสสุขชรัตน์ 3. นายชนิดคล้ายสัง 4. นายสุประชัยใจสมุทร 5. นายมนูญศิวาภิรมรัตน์ครับ ขอรับรองครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องของคณะรัฐมนตรีไม่ต้องรับรองครับ ท่านขอเสนอ5คนนะครับดังนั้นจะเป็นสัดส่วนของ พรรคการเมืองนะครับ20ท่าน เริ่มจากพรรคเพื่อไทย6ท่านครับเชิญเสนอครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสรันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนพรรคเพื่อไทยจำนวน6ท่าน 1. นางมุกดาคงสมบัติ 2. นางอาภรณ์สารคำ 3. นางจุฑาพัฒน์เมนะสวัสดิ์ 4. นายนิยมวิวัฒนดิษกุล 5. นายชัยยันผลสุวรรณ 6. นางสาวธีราภาไพโรหกุลขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองครบถูกต้องครับพรรคพลังประชารัฐครับ5ท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมจักรพันธ์พรนิมิตรกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐขอเสนอ กรรมาธิการในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐจำนวน5คนดังต่อไปนี้ครับ 1. นางกัลยารุ่งวิจิตรชัย 2. นางเจริญเรี่ยวแรง 3. นางสาวพริมภูลเจริญ 4. นางสาวพิมพรพรพฤทธิพันธ์และ 5. นางสาวกุลวลีนพอมรบดีขอผู้รับรองครับ
ผู้รับรองครับ
ท่านประธานคะนางสาวกัลยารุ่งวิจิตรชัยนะคะ
ครับ พรรคภูมิใจไทยจำนวน3ท่านนะครับเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเครื่องสำอางฉบับที่พ.ศ.ในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทย3ท่านครับ 1. นางสาวศรีนวลบุญลือ 2. นายอดิพงษ์ทิติพิทยา 3. ดร.สุภชัย ฤทธิกุลสิทธิชัยขอผู้รับรองด้วยครับ
ผู้รับรองครบครับสัดส่วนของพรรคก้าวไกล2ท่านครับเชิญเสนอครับ
ครับท่านประธานที่เคารพผมปัญญาช่วยเกตคีรีรัตน์ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ขอเสนอกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบเครื่องสำอางฉบับที่พศในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลดังนี้ 1. คุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรและ 2. คุณสายใจ พรหมเดเวศขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองครบครับพรรคประชาธิปัตย์2ท่านครับเชิญเสนอครับ
ขอบคุณครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวสุณชาโลสถาพรพิพิธสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพรรคประชาธิปัตย์ขอเสนอรายนามกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์2ท่านดังต่อไปนี้ค่ะ 1. นายเกียรติสิทธิอมร 2. นางสาวพิมรพีพันวิชาติกุลขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ครับผู้รับรองถูกต้องครับพรรค ชาติไทยพัฒนา1ท่านนะครับ1ท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายสรชัดสุจิตขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองครบครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ที่เหลือพรรคเสรีรวมไทย1ท่านครับ
ท่านประธานที่เคารพพรรคเสรีไทยวิรัตวรศรีพรรคเสรีไทยครับขอประธานโทษตื่นเต้นหน่อย พรรคเสรีรวมไทยขอเสนอกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งท่านขอเสนอนายสุกสมอมรดิต ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองครบนะครับ ครบแล้วนะครับ25ท่านเชิญท่านเลขาได้ทบทวนรายชื่อครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเครื่องสำอางฉบับที่พ.ศ.จำนวน 25 ท่าน 1. นางสุภาวดีธีรวัฒน์สกุล 2. นายสุพนัส สุภชรัตน์ 3. นายชนิดคล้ายสัง 4. นายสุภชัยใจสมุทร 5. นายมนูญศิวาภิรมรัตน์ 6. นางมุกดาพงสมบัติ 7. นางอาภรณ์สารคำ 8. นางจุฑาพัฒน์เมนะสวัสดิ์ 9. นายนิยมวิวัฒนดิษฐกุล 10. นายชัยยันผลสุวรรณ 11. นางสาวธีราภาไพโรหกุล 12. นางสาวกัลยารุ่งวิจิตรชัย 13. นางเจริญเรี่ยวแรง 14. นางสาวพริมภูลเจริญ 15. นางสาวพิมพรพรพฤทธิพันธ์ 16. นางสาวกุลวลีนพอมรบดี 17. นางสาวศรีนวลบุญลือ 18. นายสุภชัยฤทธิกุลสิทธิชัย 19. นายอดิพงษ์ทิติพิทยา 20. นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร 21. นางสาวสายใจพรหมเดเวศ 22. นายเกียรติสิทธิอมร 23. นางสาวพริมรพีพันวิชาติกุล 24. นายสรชัดสุจิตและ 25 นายสุกสมอมรดิต
รายชื่อกรรมาธิการทั้ง 25 ท่าน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับถูกต้องนะครับ ครับถ้าถูกต้องก็ถือว่า 25 ท่านถูกต้องครับ กำหนดระยะเวลาแปรยติครับ เสนอครับ ท่านสมาชิกเสนอกำหนดระยะเวลาแปรยติครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมอรรถกรศิริลัทธยากร บัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราขอเรียนเสนอระยะเวลาแปรยติ7วันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีท่านสมาชิกได้เสนอแปรยติตามข้อบังคับภายใน7วันนะครับตามข้อ125มีผู้รับรองถูกต้องมีท่านสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นไหมครับ ถ้าไม่มีถือว่าที่ประชุมให้แปรยติภายใน7วันนะครับ ครับเป็นการจบในเรื่องที่1นะครับ